ถ้าเข้าใจธรรมะถูกต้องแล้วไม่มีทางที่จะเป็นบ้าเพราะธรรมะ นั้นถ้าใครเข้าวัดเป็นบ้า ก็พึงรู้เถิดว่ามันไม่ได้เข้าวัดอย่างถูกต้อง หรือว่าถ้าใครทำบุญเป็นบ้าก็รู้เถิดว่ามันไม่ได้ทำบุญอย่างถูกต้อง ถ้าใครทำกรรมฐานเป็นบ้า ก็แปลว่าไม่ได้ทำกรรมฐานอย่างถูกต้อง ใครเป็นบ้า เพราะทำจิตให้ว่าง ก็รู้เถิดว่าเพราะเขา ไม่เข้าใจคำว่าจิตว่าง ไปเข้าใจความว่างแบบมิจฉาทิฏฐิ อย่างผิดๆนั่น เอามาประพฤติปฏิบัติ ก็มีคนเป็นบ้า เพราะ สนใจเรื่องความว่าง ก็ได้เหมือนกัน เช่นเดียวกับเป็นบ้าเพราะหวังในนิพพานมากเกินไปก็ยังได้ เท่าที่พูดมานี้ก็เพื่อให้ท่านทั้งหลายทุกคนทีเดียวมองเห็นว่า ไอ้โรค โรคที่เป็นบ้าโรคอา โรคบ้าหรืออาการของคนบ้านี่มันอยู่ ใกล้ชิดตัวเราเท่าไร หรือได้เป็นอยู่แล้วในตัวเรามากน้อยเท่าไรด้วย หรือว่ามันมีอยู่เป็นส่วนมากเป็นอยู่เป็นส่วนมาก เวลาที่ไม่เป็นบ้านั่นมีน้อยเหลือเกิน เวลาที่เป็นบ้านี่มีมากเหลือเกิน รู้ได้อย่างนี้ก็ยังดี ถ้ามันมีอาการ อย่างที่เรียกกันว่าตกอบาย แล้วก็พึงรู้เถิดว่านั่นคือเป็นบ้า นรกคือร้อนใจ เดรัจฉานคือความโง่เปรตคือความหิวอสุรกายคือความกลัว อบายสี่อย่างนี้ เป็นสัญลักษณ์ ของการเป็นบ้า ได้ดีที่สุด เมื่อใดมีความร้อนใจร้อนใจเหมือนกับไฟเข้าไปสุมอยู่ในใจนั่นก็คืออาการที่เป็นบ้าอย่างหนึ่งด้วย เมื่อใดโง่อย่างที่ไม่น่าจะเชื่อไม่น่าจะโง่ก็เรียกว่าเป็นอาการบ้าอย่างหนึ่งด้วย เมื่อใดหิวหรือหวังหรือทะเยอทะยาน ในทางจิตทางวิญญาณอยู่เสมอก็เป็นอาการบ้าชนิดหนึ่งด้วย เมื่อใดขี้ขลาด อย่างไม่น่าเชื่ออย่างไม่น่าขี้ขลาด นี่ก็เป็นอาการบ้าชนิดหนึ่งด้วย มันมีอะไรอะไรอยู่มากมายมากพอที่จะใช้เป็นเครื่องวัดอาการของคนบ้าในทางวิญญาณ ที่พูดว่าบ้าบ้าในที่นี้คือบ้าทางวิญญาณ เมื่อเอาไปวัดไปจับ เข้าดูให้ดีให้จริงๆแล้วจะเห็นว่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้า เรื่องนี้ก็เคยพูดอธิบายไว้ในที่บางแห่งแล้ว ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้า เพราะคำว่าโลกนี่หมายถึงอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถ้าใครอยู่ในโลกก็คือคนที่จมอยู่ในอิทธิพลของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้นทุกคนที่อยู่ในโลกคือคนบ้า คนที่ขึ้นมาเสียจากโลกเป็นพระอริยเจ้าอยู่ในชั้นโลกุตตระภูมิชั้นใดชั้นหนึ่งเท่านั้นที่จะไม่เป็นคนบ้า ถ้ายังจมอยู่ในโลก ก็เป็นคนบ้าทั้งนั้น ไม่ยกเว้นแม้แต่สักคนเดียว นั่นจึงกล้าพูดว่าในโลกนี้มีแต่คนบ้า ใครไม่เชื่อก็ลองไปคิดดู แต่ต้องเข้าใจคำว่าโลกโลกโลกนี่ให้ถูกต้อง โลกนี่ไม่ได้หมายถึงไอ้ตัวพิภพโลกวัตถุนี้เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็อยู่ในโลก พระอรหันต์ก็อยู่ในโลกบุตุชนก็อยู่ในโลก สัตว์นรกก็อยู่ในโลกสัตว์เดรัจฉานก็อยู่ในโลก แต่แล้วทำไมพูดว่าทุกคนที่อยู่ในโลกเป็นคนบ้า เพราะคำว่าโลกในที่นี้มันหมายความถึงสิ่งอีกสิ่งหนึ่ง คืออาการที่จิตใจมันหลงอยู่ในโลก โลกนี้คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันเป็นที่ตั้งแห่งความยินดียินร้าย นั่นแหละคือตัวโลก หรือความทุกข์นั่นแหละคือตัวโลก กิเลสก็คือโลกความทุกข์ก็คือโลกกิเลสกับความทุกข์ไม่แยกกันมีกิเลสเมื่อไรมีความทุกข์เมื่อนั้น มีความทุกข์อยู่ที่ไหนมีกิเลสเป็นต้นเหตุเป็นสมุฏฐานอยู่ที่นั่น มีกิเลสอยู่ที่ไหนมันก็ต้องมีรากฐานคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นรากฐานอยู่ที่นั่น นั่นคำว่าโลกจึงหมายถึงรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสก็ได้หมายถึงกิเลสก็ได้หมายถึงความทุกข์ก็ได้ นั่นคนที่อยู่ในโลกคือในกิเลส หรือในอารมณ์หรือในกิเลสหรือในความทุกข์นี้เรียกว่าเป็นคนบ้าได้ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าหรือพระอริยเจ้าท่านไม่อยู่ใน อารมณ์หรือว่าในกิเลสหรือในความทุกข์อย่างนี้ ท่านเขาจึงจัดพระอริยเจ้าไว้ว่าอยู่เหนือโลกคือเป็นโลกุตระ นั้นจึงไม่บ้า จึงพ้นจากความเป็นคนบ้า ส่วนคนที่จมอยู่ในอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้ายคือกิเลสนั่นแหละ คือคนที่ทนทุกข์อยู่ แล้วก็นั่นแหละคือคนบ้า เดี๋ยวนี้มันก็จะชัดเจนรัดกุมพอแล้วกระมังที่พอจะตัดสินตัวเองดูเองว่าเป็นคนบ้าหรือไม่บ้า เป็นคนบ้ามากหรือบ้าน้อย เป็นคนบ้าทั้งวันทั้งคืนหรือว่าหยุดบ้าบ้าง บางเวลา เรื่องนี้ไม่มีใครจะตัดสินให้แก่ใครได้ ล้วนแต่ต้องไปคิดไปนึกไปตัดสินดูเองเท่านั้น แล้วพระเณรแต่ละองค์ก็เรียนหลักเกณฑ์ในทางธรรมะมามากพอแล้ว ที่จะตัดสินตัวเอง ด้วยตัวเอง โดยยุติธรรมได้ด้วยกัน ขอร้องอยู่นี่ก็เพียงแต่ว่าจงอย่าได้ประมาท จงได้สนใจมาตรวจสอบดูตัวเอง โจทย์ท้วงตัวเองพิจารณาโทษตัวเองหรืออะไรแก่ตัวเองนี่ ดูให้รู้ว่ามันมีอะไรอย่างไร ซึ่งในที่นี้ใช้คำว่าเป็นบ้า เพราะว่ากำลังไม่มีสติสัมปชัญญะ ไม่มีปัญญาอยู่กับเนื้อกับตัวมีแต่โมหะมีแต่ความหลงมีแต่ความเดือดพล่าน แห่งความยึดมั่นถือมั่น ด้วยอุปาทานอย่างนี้ คืออาการของคนบ้าแท้ และก็เรียกว่าเป็นบ้าในทางวิญญาณ ไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนก็ไม่ได้ ต้องรักษาที่โรงพยาบาลของพระพุทธเจ้า โรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าแห่งเดียวเท่านั้น ที่จะรักษาโรคบ้าชนิดนี้ได้ โรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าคือธรรมะ ธรรมะนี้มีอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง นี่เป็นโรงพยาบาลทางวิญญาณ หาได้ง่ายก็ในที่สงบสงัด ตามธรรมชาติที่บริสุทธิ์ หาได้ยากในที่ธรรมชาติที่ปรุงแต่งที่ยั่วยวน นั้นเมื่อเรานั่งอยู่ที่นี่ ถ้านั่งอยู่ด้วยอารมณ์ที่สงบใจคอสงบ ก็พอที่จะ มี แสงสว่างมองเห็น สภาพตามที่เป็นจริงที่มีอยู่ในจิตในใจของตัวได้ ว่ามีอะไรมากน้อยเท่าไร เหมือนที่ได้กล่าวแล้วโดยอุปมาว่า เป็นบ้าหรือไม่ เป็นบ้ามากน้อยเท่าไรเป็นบ้าตลอดเวลาหรือว่าเป็นพักๆอย่างนี้ก็เพื่อว่า จะจำง่ายเข้าใจง่ายไปตรวจสอบดูได้ง่าย และใช้ความรู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมาแล้วจากโรงร่ำโรงเรียนนั่นให้เป็นประโยชน์จริงๆได้ ไม่ต้องมัวแต่ท่อง ท่องท่องไว้แล้วก็ไปสอบไล่ได้ท่องท่องไว้แล้วก็สอบไล่ได้ท่องท่องไว้แล้วก็สอบไล่ได้ ไม่กี่ปีก็มีปริญญามีวิทยาฐานะมากมายยาวเป็นหางแล้วก็บ้ามากขึ้นเพราะหางมันยาวมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ท่านระวังให้ดีๆ ไอ้วิทยาฐานะหรือปริญญาอะไรที่มันเพิ่มมากขึ้นนั่น มันต้องดูให้ดีๆว่ามันช่วยให้บ้ามากขึ้นหรือช่วยให้บ้าน้อยลง ที่เราลองมองดูกันในแง่นี้บ้าง เท่าที่มองมาแล้วสังเกตเห็นมาแล้วรู้สึกว่า ปริญญา หรือวิทยาฐานะหรือปริญญาอะไรของโลกโลกโลกชาวโลกสมัยนี้ที่เขามีมีกันสอบไล่ได้แล้วให้ให้กันนี่ ล้วนแต่เป็นปริญญาที่ทำให้บ้ามากขึ้นเท่านั้น ที่ทำให้บ้ามากขึ้นทั้งนั้น เพราะว่าการศึกษาการค้นคว้าหรือความต้องการของโลกในสมัยปัจจุบันนี้เป็นไปแต่ในทางวัตถุ เป็นไปแต่ในทาง ให้ลุ่มหลงในอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมากขึ้น เป็นไปเพื่อความอยากใหญ่เพื่อสะสมกิเลสเพื่อกำหนัดยอมใจ เพื่อเลี่ยงยากเพื่อ ขี้เกียจในการที่จะชำระชะล้างกิเลสแล้วขยันในการที่จะตามใจตัวของตัวอย่างนี้ทั้งนั้นมากขึ้น เมื่อโลกมีความต้องการอย่างนี้เขาก็นิยมส่งเสริมให้การศึกษากันแต่เพื่อให้ได้อย่างนี้ แล้วคนก็ยินดีเพราะว่ามันสนุกเพราะว่ามันอร่อยอร่อยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ขยันเรียนให้ได้มา เป็นวิทยาฐานะเป็นปริญญาแขนงใดแขนงหนึ่งล้วนแต่เพื่อวัตถุนิยม ในที่สุดมันก็เป็นบ้ามากขึ้นกว่าแต่ก่อน พูดให้ตรงให้ชัดก็ว่า ก่อนแต่ไปเรียนเมืองนอกยังบ้าน้อยพอไปเรียนเมืองนอกกลับมาก็ยิ่งบ้าใหญ่ ก็ไปเอาอะไรอะไรที่ทำให้หลงไหลในทางวัตถุนิยมมามากขึ้น เนี่ย ความพ่ายแพ้ได้เกิดขึ้นแล้ว แก่จิตใจของพุทธบริษัทที่เมื่อก่อนยังไม่เคยพ่ายแพ้ เดี๋ยวนี้มันก็พ่ายแพ้มากขึ้น